สวัสดีค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ เลขจาก FC นะคะคุณกล้วยนะคะ แบ่งปันมาให้นะคนที่ผมสั้นนะคะอ่านี่กลุ่มนี้เขาจะเป็นแก๊งนะคะเขาเรียกแก๊งอ่า สามใบเถานะคะ อ่างวดนี้นะคะเขาก็อ่า เอามาให้พี่แอดนะคะ แบ่งปันมาให้นะคะ กลุ่มของพวกเขานะคะจะถูกหวยด้วยกันเลยนะคะก็ สามสี่งวดนะคะที่เขาถูกนะคะแล้วก็ เขาก็เลยตัดสินใจนะคะ ทักมาหาพี่เอนะคะก็ให้เลขมาเนาะให้มาสองงวดนะคะก็เข้าเลยนะคะจาก ที่ที่เขาเรียกว่า เลขไม่เลขมีที่มานะคะก็ให้มาสองงวดก็เข้าเลยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะคุณกล้วยเขาก็บอกอยู่นะคะว่าฝัน เกี่ยวกับไปวัดเนี่ยแหละค่ะแต่พี่แอดจำไม่ได้นะคะพูดตามตรงเลยนะคะเพราะว่า เขาให้ตัวเลขมานะคะ ก็ วันเข้าพรรษานะคะแล้วพี่แอดก็ไม่ค่อยสบายนะคะก็เขาให้มานะคะ อ่าห้าสามสองเนาะ แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็เขาเขาจับคู่นะคะห้าสามห้าสองแล้วก็สามสองนะคะ อ่าสำหรับเลขสามสองนะคะให้อ่าเพื่อนๆนะคะคนไหนที่เข้ามาดูนะคะก็ อ่าใส่เอาด้วยนะคะสามสองอ่าพี่แอดไม่ได้อ่าใส่ให้นะคะพี่แอดลืมนะคะ อ่าแล้วก็ เลขมีที่มานะคะ ที่ให้มา คนแรกเลยนะคะที่ให้มานะคะก็ ถ้าซื้อได้ซื้ออ่าถ้าซื้อได้ก็ซื้อเลยนะคะฝากอ่า ศูนย์ห้าหนึ่งนะคะถ้าซื้อได้ซื้อเลยนะคะแล้วก็บอกให้ตัดซื้อด้วยนะคะ ศูนย์ห้าหนึ่งบอกว่าอ่า บอกว่า ศูนย์ห้าหนึ่งนี้นะคะให้ตัดซื้อแล้วก็ถ้าซื้อได้ก็ซื้อเลยนะคะแล้วก็อ่าศูนย์เก้าอ่าศูนย์เก้าศูนย์หกนะคะอันนี้ อ่าเขาบอกว่า อ่าเหมือนมี มีอะไร จำไม่ค่อยได้นะคะแต่เขาบอกว่าให้ซื้อให้ได้นะคะแล้วก็เลขที่เขาอ่าอันนี้ฝากถึงที่ว่า F เอฟ ซี ที่ตามเขานะคะอ่าเขาบอกว่าอย่าลืมเลข ที่เขาอ่าบอกว่าเขาซื้อไม่ได้นะคะก็มีอะไรอ่ะหกเจ็ด แล้วก็ อ่าแปดสามเจ็ดหรือหรือแปดสามอะไรเนี่ยแหละค่ะที่ที่แอดบอกว่าเขาซื้อไม่ได้เนาะ อ่าเขาบอกว่าเจ้ามือไม่รับนะคะเขาบอกว่า อ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ได้ดูคลิปเนาะที่พี่แอดลงนะคะแล้วพี่แอดบอกว่าเนี่ยตัวนี้แหละที่เขาทักมาบอกว่าเจ้าไม่รับนะคะถ้าซื้อได้ก็ซื้อนะคะเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับอ่า จังหวัดที่เกิดอุบัติอ่าที่มีการฆาตกรรมสามสิบแปดศพนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ย้อนไปดูคลิปนะคะพี่แอดเองก็จำไม่ได้ว่าพี่แอดพูดอะไรเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขจาก เอฟ ซี นะคะ ของคุณกล้วยนะคะ อ่าจากนนทบุรีนะคะเป็นกลุ่มของเขาเองนะคะสามใบเถานะคะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งมาก่อนนะคะที่ว่าเลขมีที่มานะคะ สำหรับตัวเขานะคะเขามั่นใจว่าเลขที่เขาให้ก็เข้านะคะอันนี้ก็ให้ เพื่อนๆนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขเนาะที่เขาให้มานะคะเป็นแค่แนวทางนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจนะคะก็จัดเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบนะคะก็เลื่อนผ่านได้นะคะก็ไม่ว่ากันนะคะ ย้ำนะคะเขาให้มาเป็นแค่แนวทางนะคะ พี่เอก็ขอให้เพื่อนๆนะคะปังๆโชคดีทุกคนนะคะ